ที่ร้องกับสื่อมวลชนเนี่ย ได้รับความเดือดร้อนเขาไม่เคยแก้ไขให้แม่เลยใช่ไหม
ก็พูดไปเขาก็ว่าเขาจะทำให้ทำให้แต่แต่เขาไม่เคยทำ
แล้วแม่ได้แจ้งอำตำบลยัง
พูดถึงแจ้งแม่ยังไม่เคยสักทีแต่แม่มาเพิ่งบอกผู้ใหญ่วันนี้
อืมแต่ผู้ใหญ่รับปากว่า
ผู้ใหญ่รับปากว่าเขาจะเขาจะเดินเรื่องทางนายกแล้วก็ไปทางนี้ให้ว่าอย่างนี้
ทางโรงงานรองเท้าเนี่ยนะ
แต่ เพราะว่า
คือปล่อยอย่างนี้มากี่เดือนแล้วที่แม่สัมผัสกับกลิ่นของสารเคมีเนี่ย
นะ
ประมาณ
อันนี้มัน ตั้งแต่ทุ่งนานี่ก็ เป็นเดือนแล้วมั้ง
หลายเดือนไหม
เป็นเดือนแล้วทุ่งนานะ
ครับ
พูดถึงว่ามันไหลมาทุ่งนานี่ก็เป็นเดือนแล้วแต่ว่าทางอากาศนี่ก็โอ้ หลายเดือนแล้วทางอากาศเนี่ย
อืม หายใจติดขัดเนาะช่วงนี้เพราะมันเหม็นมากเนาะ
มันเหม็นมากถ้าถ้าแดดร้อนๆยิ่งเหม็น
อืม
พูดถึงว่าทุ่ง